ตลาดอนุพันธ์สามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาดไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือในช่วงตลาดผันผวนก็สามารถใช้อนุพันธ์ทำกำไรได้ครับ สภาวะตลาดที่เหมาะกับการลงทุนในตัวอนุพันธ์เนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นสภาวะตลาดที่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง Gold Futures ปี 2010 ถึง 2013 เนี่ยทำไมปริมาณการซื้อขาย Gold Futures บ้านเราเยอะแยะมากนะครับตอนนั้นเนี่ยทองคำมีทิศทางที่ชัดเจนเลยเป็นขาขึ้นแม้แต่ตัวของ SET 50 Index Futures ในช่วงที่มีทิศทางเป็นขาขึ้นชัดเจนหรือขาลงเนี่ยปริมาณการซื้อขายของ future ตัว SET 50 เนี่ยก็จะเยอะมากนะครับแต่พอ SET 50 มีทิศทางแบบออกด้านข้าง sideway เนี่ยนะครับปริมาณการซื้อขายก็จะแผ่วลงไปสำหรับอนุพันธ์เนี่ยเราชอบตลาดให้มีทิศทางไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้ขอให้มีทิศทางแล้วกันเราสามารถที่จะทำกำไรได้หมด สำหรับการทำกำไรในตลาดขาขึ้นเนี่ยท่านนักลงทุนเนี่ยคิดว่าหุ้นต้องขึ้นแน่ๆนะครับก็ซื้อตลาดไปเลยแล้วก็มีตลาดให้ซื้อก็คือตัว SET 50 Index Futures สามารถเข้าไป long ได้บางท่านบอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่ได้ขึ้นทั้งตลาดนะขึ้นบางกลุ่มหรือเปล่านะครับตอนนี้น้ำมันแพงกลุ่มน้ำมันน่าสนใจท่านก็ไป long ในตัวของ Energy Futures ก็ได้นะครับเป็น Sector Future ที่ตลาด TFEX มีให้บริการอยู่แล้วนะครับหรือบางท่านบอกว่าอาจจะเป็นแค่หุ้นบางตัวเท่านั้นแหละก็มีให้บริการตัว Single Stock Future ท่านสามารถเลือกหุ้นได้ตรงตัวเลยที่ท่านต้องการ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในอนุพันธ์ช่วงตลาดขาลงนะครับคิดว่าตลาดหุ้นตกแน่ๆทางเลือกที่ง่ายที่สุดคือ short SET 50 Index Futures คือขายล่วงหน้าไปก่อนได้เลยนะครับอันนี้คือ short ทั้งตลาดแต่หุ้นบางตัว บางทีอาจจะตกมากกว่าตลาดบางตัวมีประเด็นข่าวลบเข้ามานะครับจะรอซื้อก็ไม่รู้ว่าจะลงมาเมื่อไหร่ก็ short หุ้นตัวนั้นก็ได้ กลยุทธ์การลงทุนในอนุพันธ์ช่วงตลาด sideway แน่นอนว่าท่านต้องสวมวิญญาณเป็นชาวสวนนั่นคือว่า ลงก็ long ขึ้นก็ short นะครับต่างกับช่วงที่ตลาดมีเทรนนะครับตลาดมีเทรนเนี่ยถ้าเกิดเป็นขาขึ้นท่านก็เหมือนซื้อถูกขายแพงก็คือ long ที่ราคาต่ำแล้วก็ไป short กลับที่ราคาแพงกว่าท่านก็รับรู้กำไรไปนะครับ สำหรับการลงทุนในอนุพันธ์นะครับเมื่อได้กำไรแล้วอยากให้นักลงทุนเนี่ยกอดกำไรไว้นะครับอย่าให้พลิกมาเป็นขาดทุนเด็ดขาดนะครับผมให้สูตร2ต่อ1คือถ้าเกิดว่าท่านรับความเสี่ยงได้ 5% จุด take profit ที่เหมาะสมเนี่ยคือ 10% อันนี้ทำให้ท่านอยู่รอดได้ในระยะยาวแน่ๆถ้ามีกำไรแนะนำให้ปิดทำกำไรอยากจะลุ้นต่อได้ไหมได้นะครับแต่ว่าท่านต้องมี trailing stop trailing stop ก็คือ อย่ากลับมาขาดทุนอีกนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าท่าน long SET 50 Index Futures ไว้ที่ 1,000 จุดนะครับนั่นหมายความว่าต้นทุน 1,000 จุดนะฮะตอนนี้ขึ้นมา 1,020 จุดท่านต้องยก trailing stop ขึ้นมาตาม trailing stop ก็อาจจะขึ้นไปเป็น 1,000 กับอีก 10 จุดนะครับถ้าเกิดว่าลงมาต่ำกว่า 1,010 จุดท่านก็ take profit นะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ลงแล้วขึ้นไปอีกนะครับ SET 50 Index Futures ขึ้นไป 1,030 จุดท่านก็ยก trailing stop ขึ้นตามไปอีกครับอาจจะเป็น 1,020 จุดอันนี้จะช่วยให้ท่านเนี่ย มีวินัยในการลงทุน แล้วก็จะไม่กลับมาขาดทุนอีกอย่างแน่นอนนะครับ